สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะพบกับรายการหนี้แผ่นดินกันอีกครั้งหนึ่งนะคะทาง TNN 2 นะคะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะ 19 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกานะคะวันนี้ดิฉันทยานีอารีรอบมาพบกับท่านผู้ชมเป็นประจำนะคะถ้าในช่วงวันจันทร์แรกของเดือนนะคะเราก็จะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษาเรื่องของการพัฒนาการทางด้านการศึกษาและระบบการเรียนรู้ของเมืองไทยยังเป็นเรื่องต้องพูดถึงกันอยู่มากเลยทีเดียวค่ะวันนี้แขกรับเชิญของทางรายการนะคะเช่นเคยค่ะคุณพารณ อิศรเสนา ณ อยุธยาผู้อำนวยการใหญ่ darun สิกขาลัยโรงเรียนนวัตกรรมแห่งการเรียนรู้แห่งมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้า ธนบุรีนะคะและท่านยังเป็นประธานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการด้วยสวัสดีค่ะคุณพารณคะ
สวัสดีครับ
ค่ะ อีกท่านหนึ่งค่ะท่านผู้ชมคะอีกท่านหนึ่งท่านเดินทางมาไกลทีเดียวค่ะมาจากจังหวัดพังงาทีเดียวนะคะคุณบีดีนเชษฐพันธ์ผู้อำนวยการโรงเรียนอ่าวกระเพาะอำเภอเกาะยาวจังหวัดพังงาสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับ
ค่ะแขกรับเชิญทั้งสองท่านของเรานะคะวันนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาการทางด้านการเรียนรู้ของเด็กไทยเป้าหมายก็คือทำอย่างไรที่เด็กไทยนะคะจะได้เรียนรู้ด้วยตัวเองนะคะโดยที่ผู้รู้นั้นผู้เรียนนั้นคือศูนย์กลางแห่งการเรียนรู้ที่สำคัญ ขอเริ่มที่คุณพารณก่อนเลยดีไหมคะวันนี้เราประเด็นที่เราคุยกันก็คือเราตั้งกันไว้ว่าเป็นประเด็น เกาะยาวโมเดล แต่อยากทราบว่าเกาะยาวโมเดลนี่จริงๆแล้วมันคืออะไรคะ
kohyaoโมเดลนี้ก็คือว่า
ค่ะ
มี ผู้ใจบุญที่เป็นคนไทย
ค่ะ
ที่ไปเรียนจบ จาก MIT แล้วก็ได้ไปสร้างตนเองมีธุรกิจ ที่อเมริกาแล้วก็ อยากจะทำประโยชน์ให้กับประเทศไทยนะฮะ
ค่ะ
คิดจะบริจาค One Laptop per Child
ค่ะ
ที่คิดค้นโดย MIT ให้กับกลุ่มโรงเรียนที่เกาะยาว จะได้พัฒนาเด็กที่เกาะยาวเนี่ยให้คิดเป็นทำเป็นให้มีความสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเองและเรียนรู้กันเป็นกลุ่มหรือเป็นทีมอย่างเป็นกัลยาณมิตรได้
ค่ะ
จนติดเป็นนิสัยใฝ่เรียนรู้ไปตลอดชีวิต โดยเอาทฤษฎี Constructionism ของ Media Lab MIT มาใช้ เพื่อให้ผู้เรียนเนี่ย เอาเรื่องที่ตัวชอบมาทำ
ค่ะ
แล้วก็เรียกว่าเป็นโครงงานนะเรียกว่า Project Based Learning
ค่ะ
ใช้ทำโครงงานที่เขาชอบเป็นกลุ่ม มาร่วมกัน
ค่ะ ค่ะ
โดยใช้เป็น Project Base แล้วก็บูรณาการด้วยเทคโนโลยี วิชาการ ศิลปวัฒนธรรม ความเป็นไทย ศีลธรรมจรรยา เพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต
ค่ะ
นี่เครื่อง 500 เครื่องที่จะได้มาจาก คุณเทิด ที่ได้มาจากอีกต่อหนึ่ง Media Lab MIT นั้น
ค่ะ
ได้มาอย่างไรต้องถามผอ.บีดีน
ค่ะ
ว่าท่าน ประวัติความเป็นมามาอย่างไร
ค่ะคือคุณ ที่คุณพารณพูดนี่ก็หมายถึงว่า ในลักษณะของการที่จะเป็นการเรียนรู้ด้วยตัวเองหรือทฤษฎี constructionism นี่ก็คือจะเอามาใช้ที่เกาะยาวที่โรงเรียนที่เกาะยาวนี้ก่อน
ครับ
ใช่ไหมคะผอ.คะผอ.บีดินทำยังไงคะถึงได้รับเลือกให้มาเป็นโรงเรียนที่จะได้รับบริจาคเครื่อง laptop per child เนี่ยค่ะ
คือคุณเทิดเนี่ยเป็นนักธุรกิจไทยในอเมริกันนะครับ
ค่ะ
ท่านกลับบ้านแล้วก็ถือโอกาสไปเยี่ยมเพื่อนที่ภูเก็ต
ค่ะ
ซึ่งเป็นคนอเมริกัน
อืม
ซึ่งเขาทำงานเป็นอาสาสมัครอยู่
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ถือโอกาส ลงไปเกาะยาว ทีนี้คุณเดวิดเนี่ยซึ่งเป็นเพื่อนของคุณเทิดเนี่ยเขาเป็นทำงานเป็นพิษคอเป็นอาสาสมัครของมูลนิธิ World Dignity
คุณเทิดที่เป็นคนไทยคุณเดวิดที่เป็นคนต่างชาติที่มาอยู่เมืองไทยนาน
คนไทย แต่ นานฮะนานอยู่ประมาณ40
ค่ะ
ปีได้นะ
อืมค่ะ
ทีนี้ก็ คุยกับคุณเทิดแล้วก็จะลงไปเกาะยาว
ค่ะ
นะครับ เกาะยาวเนี่ยเป้าหมายไม่ใช่โรงเรียน ประถมเป้าหมายก็คือไปโรงเรียนมัธยม
ค่ะ แล้วโรงเรียนอ่าวกระเพาะนี่เป็น
เป็นมัธยมเหมือนกันแต่เป็นมัธยมขยายโอกาสตั้งแต่อนุบาลถึงม.6
มัธยม อ๋อทำไมถึงเป็นโรงเรียนขยายโอกาสคะ
โรงเรียนขยายโอกาสคืออย่างนี้ ในอำเภอเกาะยาวเนี่ยมันมีเป็นเกาะอยู่สองเกาะ
ค่ะ
เกาะยาวน้อยกับเกาะยาวใหญ่
ค่ะ
ทีนี้เกาะยาวน้อยเนี่ยมันเป็นที่ตั้งของโรงเรียนมัธยม
ค่ะ
ทีนี้เด็กเด็กถ้าจบม.3 จากโรงเรียนขยายโอกาสก็ต้องไปเรียนมัธยมที่เกาะยาวน้อยต้องข้ามฟากไปอีกต้องนั่งเรือข้ามฟากไป
อ๋อ อ๋อค่ะ
ทีนี้เวลานั่งเรือข้ามฟากเนี่ยถ้าปกติไม่เป็นไรถ้าเป็นมรสุม
อืม
น้ำแห้งก็ต้องเด็กต้องลุยเลนนะลุยโคลนไปประมาณสัก 500-600 เมตรนะเดินลุยโคลนลุยทะเลไปลำบาก
ก็ เด็กก็จะไม่สะดวกที่จะไปเรียนต่อ อ๋อลำบาก ค่ะ
ท่านผู้ว่าสมัยนั้นก็ อยากจะหาโรงเรียน ขยายโอกาสที่จะเปิดมัธยมม.ปลาย
ค่ะ
ให้กับเด็กฝั่งเกาะยาวใหญ่
ค่ะ
ก็ไม่มีใครสมัครแต่ว่าไม่มีใครกล้าที่จะทำ ก็ มาคุยกับผมบอกว่า ลองได้ไหม
ค่ะ
ก็ได้ฮะผมก็บอกว่าได้ลองกันได้แต่ว่าไม่แน่ใจว่าจะทำได้แค่ไหนเพราะเราเป็นโรงเรียนขยายโอกาส
<chuckles> ค่ะ อ๋อ
ก็ลองในระยะต้นผมก็ ทำโดยการพึ่งพามหาลัยราชภัฏภูเก็ต
ค่ะ
พอเปิดม.4 ม.5 ม.6 เนี่ยมันต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญครูที่ชำนาญการเฉพาะนะครับ
หมายความว่าขอยืมตัวคุณครูจากที่ราชภัฏ
ใช่
ไม่ฮะ
เอามาสอนหรือยังไงคะ
เอาเด็กนักเรียนมาเรียนวันพฤหัสตอนเย็นเนี่ยเอาขึ้นมาเรียนวันศุกร์วันเสาร์อาทิตย์ จะมาเรียนที่ราชภัฏ ในหมวดวิชาเคมีชีวฟิสิกส์เรียนราชภัฏ
อ๋อ ค่ะ สำหรับเด็กมัธยมแต่ให้ไปเรียนที่ราชภัฏ
ครับเด็กว่า ราชภัฏ
อืมค่ะ
อาศัยราชภัฏอยู่ปีหนึ่ง
ค่ะ
นะเพื่อที่จะพัฒนาครูเตรียมความพร้อม
อืม
ปีหนึ่งครับ
ค่ะ
ที่จริงคุณเทิดเนี่ยเป้าหมายเขาไม่ได้ลงไปโรงเรียนหรอกเพราะไปโรงเรียนเกาะยาววิทยา
อ๋อคือตั้งใจจะไปที่โรงเรียนมัธยมไม่ใช่โรงเรียนชั้นประถม
ครับ ใช่ใช่
ค่ะ
แต่ว่าไปแล้วเนี่ยมันมีหลายเรื่องที่ไปเกี่ยวข้องกับระบบที่เขารู้อยู่คือ เพราะว่า one laptop one per child เนี่ยมันจะต้องเกี่ยวข้องกับระบบอินเทอร์เน็ต
ค่ะ
ระบบ Wi-Fi ระบบ
ค่ะ
ที่มันเกี่ยวข้องมากมาย
ซึ่งที่อ่าวกระเพาะยังไม่พร้อมเลยใช่ไหมคะตอนนั้น
มันเทคโนโลยีฮะ
เขาคิดว่าอย่างนั้นเขาคิดว่าคงจะไปพร้อมที่โรงเรียนมัธยม
อืมค่ะ ค่ะ
แต่แล้วไปเนี่ยมันไม่ใช่ฮะ เพราะว่าที่โรงเรียนกับพ่อเนี่ยมัน
อ๋อ
ผมเนี่ยเวลาทำระบบอินเทอร์เน็ตก็ทำเมื่อก่อนมันเป็นจานดาวเทียมของบริษัทสามารถ
ค่ะ อืม
ทีนี้พอเด็กม.ปลาย มันเยอะประมาณ100-200 คนเนี่ย
ค่ะ
บวกกับเด็กประถมด้วยมัธยมต้นด้วยเนี่ยก็เด็กประมาณ
ค่ะ
500-600 คน
ค่ะ
เวลาใช้ระบบอินเทอร์เน็ตมันยุ่งยากมากครับมันยุ่งยากเพราะว่าจานดาวเทียม
ค่ะ
ทีนี้พอองค์การโทรศัพท์ไปลงผมก็ให้ลง lead line เลย
อืม
ซึ่งโรงเรียนต้องเสียค่าใช้จ่ายประมาณเดือนละ 14,000
ดึมอ๋อ
โรงเรียนต้องจ่ายเอง
อันนี้ เป็นค่าอะไรคะค่
เป็นค่าอินเทอร์เน็ตนะครับ
Lease line ฮะ
าอินค่าลิสไลน์เป็นค่าเช่า
lead line เนี่ยค่า lead line ค่าเช่า
ค่ะ
ประมาณ 14,000 ทีนี้พอไปที่โรงเรียนเกาะยาวก็ท่านเห็นว่ามันไม่สามารถ ทำตามเป้าหมายที่ท่านต้องการได้อะ
ค่ะ
ก็ ไปดูที่โรงเรียนอ่าวกระเพาะโดยคุณเดวิดเนี่ยเป็นผู้ประสานให้
อืม
เขาไปดูท่านไปเห็นระบบ อินเทอร์เน็ตอะไรมันคล่องตัวท่านก็เลยบอกว่าเดี๋ยวผมจะให้ OLPC มา one laptop one per child เนี่ยสัก 500 เครื่อง
ค่ะ ค่ะ
ผมนึกไม่ออกว่ามัน one laptop one per child มันเป็นยังไงเพียงแต่รู้ว่า
ค่ะ
น่าจะเป็น ให้เครื่องคอมพิวเตอร์พูดง่ายๆในความรู้สึกของเราอะ
อืม และจริงๆ One Laptop Per Child มันคืออะไรคะคุณพรณ
One Laptop per Child นี่เป็น เครื่องคอมพิวเตอร์ที่ออกแบบโดย Media Lab MIT
ค่ะ
ใช้ เฉพาะ ให้สนับสนุน การเรียนรู้ให้ผู้เรียนเนี่ยสร้างองค์ความรู้ขึ้นได้ด้วยตนเอง
แสดงว่าเขาจัดตั้งเป็นองค์กรเลย
ก็จะตั้งเป็นองค์กร
ค่ะเพื่อที่จะบริจาคเลย
อิสระออกมาที่ไม่แสวงหากำไร
อ๋อค่ะ
คือพวก อาจารย์ professor อาวุโสเนี่ยเขาแยกตัวออกมาตั้งเป็น
ค่ะ
มูลนิธิ
ค่ะ
OLPC ซึ่ง
อืม
ทำเครื่องนี้ขึ้น
ค่ะ
ประดิษฐ์เครื่องนี้ขึ้นแล้วก็เอาไป ให้คน ที่มีสตังค์เนี่ยบริจาคให้กับประเทศที่ยากจนประเทศที่ด้อยพัฒนาก็มีคนที่มีสตังค์ในอเมริกาเนี่ยหรือรัฐบาลประเทศบางประเทศที่เห็นดีกับเรื่องนี้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็มาซื้อไปด้วยราคาทุน ไม่มีกำไรเลยนะฮะ
อ๋อ ค่ะ
เอาไปแจกเด็กอย่างที่อเมริกาใต้เนี่ยมีประเทศชิลีหลายประเทศฮะ
ค่ะ อืม
ซื้อไปเป็นแสนแสนเครื่อง
อืม
เขาเอาไปให้เด็กเขาทดลองใช้ แต่ในเมืองไทยเนี่ย ผมได้มา500เครื่อง
ค่ะ
เพราะว่ามีผู้ใจบุญคือมูลนิธิไทยคม
ค่ะ ค่ะ
400เครื่องกับคุณ เดวิดลี
ค่ะ
ซึ่งเป็นนักธุรกิจเหมือนกัน
อืม
อยู่ที่ซานฟรานซิสโกเขามีโรงงาน ทำเครื่องอิเล็กทรอนิกส์อยู่ที่ลำพูนเนี่ย
ค่ะ
เขาบริจาคมา100เครื่อง
ค่ะ
ผมก็ได้มา500เครื่องมา 2 ปีที่แล้ว
ค่ะ แปลว่าเจตนาขององค์กรนี้คือเขาต้องการที่จะส่งเสริมให้เด็กเนี่ยได้ใช้เครื่องมือในการเข้าถึงวิชาการเข้าถึงความรู้ให้มากที่สุดใช่ไหมคะ
ใช่ฮะ
อืม
คือเขาเป็นต้นคิดว่าการยืนสอนหน้ากระดานดำเนี่ยให้เด็กจำไปเนี่ยมันน่าจะล้าสมัยละ
ค่ะ อ๋อไม่ทันการ
สมัยใหม่เนี่ย
ค่ะ
เพราะว่าเขาบอกว่าถ้าเผื่อเด็กจำไปแล้วก็
ไม่ได้เอาไปใช้
เทคโนโลยีต่างๆเปลี่ยนไปเร็วมาก
ค่ะ
พอสอบเสร็จก็ลืมไปครึ่งแล้ว
ค่ะ
แล้วพอไปใช้ก็จริง ให้ลองคิดดูสิฮะที่นั่งอยู่3คนเนี่ย
อืม
เท่าที่เรียนมาเนี่ยได้ใช้ของที่เรียนมาหรือเปล่า
ค่ะ
ปรากฏวิทยาการมันเปลี่ยนเร็วมาก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเขาก็เอา วิธีการเรียนรู้เพื่อรู้ภาษาอังกฤษเรียกว่า learning how to learn เป็นตัวนำ
อ๋อ
เรียนรู้วิธีการเรียนรู้เพื่อให้ผู้เรียนเนี่ยคิดที่จะคิดต่อไปเองได้
อืม
ว่า learning how to learn เพื่อ thinking about thinking
อืม
อันนี้เป็นการพัฒนาเด็กไปสู่ โลกยุคโลกาภิวัตน์และเครื่องมือนี้เป็นเครื่องช่วยให้การเรียนรู้แบบนี้
ค่ะ ค่ะ
ไปได้ดีทีนี้เครื่องคอมพิวเตอร์เนี่ยผมต้องบอกสั้นๆว่ามีอยู่2ชนิดผมพูดมาหลายทีแล้ว คอมพิวเตอร์ที่ใช้กันอยู่ทั่วไปเนี่ย เขาเรียกว่า CAI
ค่ะ
Computer Aid for Instruction
อืม
สำหรับใช้ในธุรกิจ ในการหา
ค่ะ
Return on Investment
ค่ะ
ทำบัญชี
ค่ะ
ใช้ หาข้อมูลต่างๆนะฮะใช้การคำนวณอย่างรวดเร็ว
ค่ะ ทั้ง
คือยี่
โน้ตบุ๊กทั้ง PC จะเป็นลักษณะนี้
ทั้งโน้ตบุ๊กทั้ง PC ตอนนี้ก็ถูกลงแล้วก็มี ความสามารถในการหา ข้อมูลและคำนวณได้เร็วมาก
ค่ะ
แต่ OLPC เนี่ยไม่ใช่
ค่ะ
OLPC นี่เป็น CAI
ค่ะ
Computer Aid for Learning
ค่ะ C
ใช้สำหรับ
เป็น CAL
การเรียนรู้โดยเป็น CAL ฮะ
ค่ะ
Computer Aid for Learning ใช้สำหรับการเรียนรู้โดยตรง
อืม
ซึ่ง
จะเหมาะกับเด็ก
ก็ใช้ฮาร์ดเหมาะกับเด็ก
ค่ะ
ที่ให้เด็กสร้างองค์ความรู้ขึ้นได้โดยตนเอง
อืม
ยกตัวอย่างง่ายๆคือ มี ที่โรงเรียนที่ผมเป็นครูใหญ่อยู่เนี่ยผู้ปกครองมาถามว่าถ้าเด็กติดเกมจะทำไง
ค่ะ
นะฮะผู้รู้อาจารย์ดร.อนันต์ศรีพิทักษ์เกียรติ ซึ่งจบมาจาก MIT เนี่ยก็บอกว่าอ้าว
ค่ะ
งั้นก็กลับไปพ่อแม่
ค่ะ
เด็กชอบเล่นเกมอะไรก็ ทำเกมเล่นเองแล้วต่อไปก็ทำเกมขายได้จากเครื่อง
อาจารย์ ค่ะ
OLPC นี้
อาจารย์โรเจอร์ที่เคยบอกรายการกับเราให้คำแนะนำผู้ปกครองไป
ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่า
ค่ะ
ฮ่า
ก็ ผอ.บีดินค่ะถามนิดนึงว่าก่อนหน้านี้เนี่ย โรงเรียนอ่าวกระเพาะนะคะ ก็เป็นการเรียนการสอนแบบปกตินี่เองครูยืนสอนหน้ากระดาน
ปกติครับ ปกติครับ
อ๋อค่ะทีนี้พอได้รับบริจาคจะได้รับบริจาคเครื่องนี้มาทำไงคะเรา
พอจะได้รับเครื่อง บริจาคเนี่ย
ค่ะ
เรา ผมก็ไปเสิร์ชดูว่า OLPC มันต้องเชื่อมโยงอะไรบ้าง มันต้องไปเชื่อมโยงกับทฤษฎีการสอนด้วย
ค่ะ
ทฤษฎีการสอนตามแนวทฤษฎี Constructionism ด้วย
ค่ะ
ทีนี้ พอถึงตรงนี้เนี่ยถามว่า เราในฐานะผู้รับบริจาคเนี่ยถ้าเกิดว่าทำแล้วมันไม่บรรลุวัตถุประสงค์คือไม่บรรลุตามใจที่ผู้ให้ต้องการเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันทำให้มันไม่สามารถต่อยอดได้ครับ
อืมบรรลุนี่คือให้ผู้เรียนรู้สามารถค้นคว้าแล้วก็เรียนรู้ด้วยตัวเอง
คือเขาต่อยอดได้ ให้ผู้เรียนเนี่ยเป็น ไปตามใจที่เขาเคยเห็นเขาเคยเจอ
อยากจะเรียน อืม
คุณเธอเคยเจอมาอย่างนี้แต่มาทำเราเนี่ยทำแล้วไม่ประสบผลสำเร็จทำแล้วเครื่อง OLPC เครื่องแล็ปท็อปเนี่ยมันเป็นเหมือนกับเศษเหล็กเศษอะไรเนี่ยที่มันไม่มีคุณค่าอะไรก็คือเอามาถึงก็กองไว้นานๆครูก็
ค่ะ ผอ. กลุ้มใจเลยไหมคะหนักใจ
หนักใจฮะ
หนักใจ
หนักใจก็คิดกันว่าจะทำยังไงก็หาข้อมูล ไปเจอในข้อมูลว่าโรงเรียนบ้านสันกำแพงเนี่ย เคยทำ
<laughs> บ้านสันกำแพงที่จังหวัดเชียงใหม่
ใช่ฮะที่
เชียงใหม่
ค่ะ
ผมเคยไปบริจาคไป 300เครื่องไปก่อนเมื่อ 2 ปีที่แล้ว
ค่ะ ค่ะ เมื่อ2 ปีที่แล้ว
ก็มีประสบการณ์ในเรื่องนี้
ค่ะ
ก็เลยไปดูงานโดยเอาผู้บริหาร
ค่ะ
ถือโอกาส ชวนเพื่อนผู้บริหารทั้ง13โรงนี่ไปด้วย
ค่ะนอกจากโรงเรียนอ่าวกระเพาะแล้วมีโรงเรียนอื่นๆ
ครับ ไปด้วยเพราะในใจเนี่ยผมทำหน้าที่เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนด้วยและก็เป็นประธานเครือข่ายของอำเภอด้วย
ที่เกาะยาวด้วย ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ต้องการจะ ชวนเพื่อนทั้งหมดเนี่ย ไปด้วย
ค่ะ
แล้วไปดูก็ได้ข้อมูลมาแล้วก็คุยกัน แล้วก็ตกลงกับผอ.ว่าผมจะเอาครูมาดูงานที่นี่ทั้งอำเภอ
อืมค่ะ
ประมาณเกือบ200 คนนะครับพามาพร้อมทีเดียว
ค่ะ
แล้วก็มาดูวิธีการมาดูการจัดการมาดูเอาครูมาดูเอง
อืม
ว่ามันเปลี่ยนแปลงไม่ได้ไหม ก็มาตกลงเซ็น MOU กับโรงเรียนสันกำแพง
อืม
คิดว่าจะเปลี่ยนได้ จะเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนแนวทาง
ค่ะ
แต่เป้าหมาย ครั้งแรกเนี่ยมุ่งไปที่แล็ปท็อปอย่างเดียว
ค่ะ
โดยไม่ได้คิด ในว่ามันจะต้องไปแก้ไขอะไรบ้างไปเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม ของผู้ใช้ของครูบ้างอะไรบ้างก็ไม่ได้คิดอย่างนั้น
ค่ะ ค่ะถ้างั้นเดี๋ยวในช่วงที่2เดี๋ยวเรามาคุยกันต่อดีไหมคะว่าหลังจากไปดูงานที่โรงเรียนสันกำแพงแล้วเนี่ยกลับมาผอ.ต้องเริ่มจากการเปลี่ยนแปลงจากจุดไหนกันก่อนดีไหมคะเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อในช่วงที่ 2
ครับได้ครับได้ครับ ครับ
ตอนนี้คงต้องขออนุญาตพักกันสักครู่เดี๋ยวเรากลับมาคุยกันต่อค่ะ